เรียบร้อยไหมเรียบร้อยครับ โอ้โหจังหวะนี้ให้กับเบนเซม่า เดอะบอยอีกแล้วครับเรียบร้อย สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวเควิน เดอะบอยการ์ด TOTY นะครับ อันนี้ก็ คุณสมบัติของนักเตะนะครับ skill boost ก็คือการมองครับมองแบบไหนมองแบบ เดี่ยวฮะ การส่งบอลแบบยังไงเดี๋ยวเจอกันในเกมครับ
จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
แล้วก็คริสเตียโนโรนัลโดครับยูเวนตุสครับ มาเคลียร์บอลเริ่มแรกครับ แมนซิตี้เคลียร์บอลจากซ้ายไปขวาครับ จังหวะนี้ก็ให้ฟิลิปลาม ให้เควิน เดอะบอยครับได้บอลครั้งแรกครับ คูลิตครับซาร่าบอลแป๊บหนึ่งก็ฝ่าเอาจังหวะนี้นะครับ เควิน เดอะบอยจังหวะนี้แทงโอ้โห สุดยอดเหลือเกิน เรียบร้อยไหมเรียบร้อยครับจะไม่เหลือนะครับอ้วนอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบเลยครับ ก็นี่นะครับการแทงบอลของเควิน เดอะบอยก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับจังหวะนี้ครับ แบบช้า เลยไปหน่อยครับก็ไม่เป็นไรครับ ก็เป็น assist ของเควิน เดอะบอยนะครับ มาต่อครับยูเวนตุสเคลียร์บอล โอ้ยเราไปเล่นอะไรกันครับจังหวะนี้ครับ ฟิลิปลาม ดีครับเอ้าเดอะบอยมงทำไมวะนะ จังหวะบอลกิกครับ คาซิยัส คูลิตครับ ให้กับซาร่าครับ มาให้กับเควิน เดอะบอยครับ เดอะบอยได้บอลลูกนี้ครับจังหวะนี้ครับหาช่องโอ้โหสวยเหลือเกิน หาช่องให้เพื่อนครับ โรนัลโด R9 โอ้โหอีกแล้วครับ เอ็กซิสของเควิน เดอะบอยเช่นเดิมครับ R9 เขาก็โหดเหลือเกินนะครับ มัน อะไรก็ได้ครับ R9 เขาบอกว่ายิงได้หมด
ทีหลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะ <laughs>
แย่งบอลแต่อย่างใดครับคือเห็นบอลแล้วเห็นโดอ้วนเล่นแล้วก็ไม่อยากเล่นแล้ว มากิเลเล่ครับ ให้กับแบทโจ ทีนี้มาครับจังหวะนี้ให้กับเมสซี่โอ้โหเมสซี่ แต่งยาวไปหน่อยคือกับเควิน เดอะบอย เดอะบอยเลี้ยงจี้เข้ามาครับ ยังหาเพื่อนไม่ได้ครับจังหวะนี้ โอ้โห เรียบร้อยไหมเรียบร้อยครับเควิน เดอะบอยยิงเองแล้วครับ โอ้โหจังหวะนี้ลุกไม่ขึ้นครับโดนเสียบครับโดนโทนี่โค้ชเสียบครับ เพิ่งมาดีใจครับว่าบอลมันเข้าไปแล้วครับ จังหวะนี้ครับ คือโอ้โหพยายามเสียบก่อนเลยครับใครวะน่ะ
แต่เนี่ยแม่งเถื่อน
โดนปัดเรียบร้อยครับ
บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
ก็ถือว่าเปิดตัวได้ดีนะครับเควิน เดอะบอยผมก็เพิ่งซื้อมาฮะ ก็พอรัก อุ้ยเบนเซม่าโอ้โหจ่ายให้กับลีโอเนลเมสซี่โอ้โหพยายามที่จะเสียบครับให้เดอะบอยครับ เดอะบอยครับจังหวะนี้โอ้โห ให้กับ โอ้โห ฟาวเปล่าครับหมดเวลาครับ เนื้อฟาวครับ ก็แมนซิตี้เราก็ขึ้นนำไป3-0นะครับ ลูกยิงของ โดอ้วน2ประตูก็อีกลูกหนึ่งก็เป็นของเควิน เดอบรอยน์ครับ มาครับจังหวะนี้ครับ ซาร่าได้บอลนะครับ ซาว่าเอาเรื่องครับ เควิน เดอบรอยน์โอ้โหจังหวะนี้ เสียบอลแดนกลางครับ ไปไล่มา ยังไม่ให้ออกครับเดอบอย ยัง จ่ายทะลุมาหรือไม่ เควิน เดอบรอยน์ โอ้โหจังหวะนี้ให้กับเบนเซม่าเรียบร้อยครับ โอ้โหจ่ายบอลทะลุอย่างนี้ก็สวยงามเลยครับ เป็นไงครับเบนเซม่าครับ จังหวะนี้เดอบอยแล้วก็แทงทะลุเข้าไปเลยครับ โอ้โหเบนเซม่ายิงแบบ ใจหายใจคว่ำเลยครับ ยิงดีเกินครับ มาครับ ยูเวนตุสก็ยังไม่ละความพยายามครับมากิเลเล่ครับได้บอลแล้วไม่อยากเล่นแล้วครับ4เควิน เดอบอยครับ เควิน เดอบอย เควิน เดอบอยเอาคนเดียวครับ โอ้โห ไปคนเดียวครับ ชอบเลี้ยงดีนะครับฝั่งตรงข้ามไม่อยากเข้าแล้วครับตอนนี้ครับ โอ้โหจังหวะนี้ แมสซี่ <laughs> เอาคุกคิกเอาว่าไปเดี๋ยว ขึ้นหลังก่อน เควิน เดอบอย โอ้โหเฮ้ย จังหวะนี้ฟาวล์ครับต้องฟาวล์อยู่แล้ว โอ้โหกูลิตได้ครับจังหวะนี้กูลิตขอยัดเลยครับ ไม่รอช้าครับเรียบร้อยครับกูลิตครับ ยัดเองนะครับ
เนี่ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
ฟรีคิกแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบดีครับกูลิตบอกว่าขอเหอะ เน่งๆไปเลยครับ ใครก็ปัดไม่ได้ครับ โอ้ท้อแล้วครับยูเวนตุสเล่นอย่างนี้ครับ5-0ไปแล้วครับ เอาอีกไหมครับ เล่นคำๆครับโอ้โหพยายามที่จะเสียบครับ โดอ้วนโดอ้วนโอ้โหศูนย์ครับจานครับ รีวิวเควิน เดอบรอยน์ครับหล่อเลยครับจังหวะนี้ ก็โอเคครับเราก็ชนะไปใสๆครับ มาครับวันนี้ผมก็รีวิวเควิน เดอบรอยน์อีกแมตช์หนึ่งนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากกับแผน 4-2-4 นะครับ กองหน้าก็โดอ้วนกับเบนเซม่าครับ มาครับ เกมแรกครับ ฝั่งตรงข้ามเขี่ยบอลก่อนครับจากซ้ายไปขวาครับ นี่ สวยครับ เตโอวิ่งครับโอ้อย่างนี้ทะลุไหมครับ โอ้ โหเยนโด ให้กับเบนเซม่าครับเรียบร้อยครับ 1-0 ครับเบนเซม่าครับจังหวะสวนกลับลูกนี้ครับ แหลมเลยครับ ทุ่มเทจัดเลยครับเบนเซม่าครับ สวยจัด มาต่อครับ มานี่ครับ สวยครับเควิน เดอบอยโอ้โห จังหวะเบนเซม่ายืนไม่ถูกที่ถูกเวลา คืนมาก่อน โอ้โห เดอะบอย เรียบร้อยครับ
ทีหลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะ <laughs>
อุ้ย สวยงามครับลูกนี้
Nope.
แข็งเหลือเกินครับ เดอะบอยนี่ถือว่าแข็งมากนะครับ โอ้ยังได้อยู่ครับ มันดื้อจริงครับเดอะบอย โอ้โหโดอ้วนยิงอย่างนี้ก็ จะเหลือแล้วครับ สุดยอดจริงๆ โอ้โหโดอ้วน แอ็กซิสของโกเดตมาแล้วยิงเลยครับ 3-0 ครับอย่างนี้ครับ ครึ่งแรกกดแล้ว3 เม็ดฮะจะอยู่ป่ะครับ เราก็ไม่สนอยู่แล้วทีมเรา โอ้โห เอาไปครับ เดอะบอยทะลุครับโอ้โห เรียบร้อยไหมโอ้โห โรนัลดินโญ่ครับ เกือบไปครับลูกนี้ครับ เรียบร้อยไหมเรียบร้อยครับแกริมเบนเซม่า
ไม่ได้แดกกูหรอก
เหลือกินเหลือใช้แล้วคาริมเบนเซม่าครับลูกหมูทั้ง2 ลูกเลยครับ จังหวะนี้เปิดมาให้ฟิลิปลามเปิดมาแล้วก็เรียบร้อยครับ หมูหนึ่งๆครับ งานหนักแล้วครับฝั่งทีมตรงข้ามก็ เจอเดอะบอยหลอกอีกโอ้โห เอาไม่อยู่จริงๆวะ โอ้โหไปเรื่อยครับ จังหวะนี้โอ้โหแมสซี่ขวางทำไม โอ้ย ไม่น่าขวางครับแมสซี่ เดอะบอยครับเอาอีกเอาอีกครับ เขา ไม่กลัวแล้วเดอะบอย เดอะบอยอีกแล้วครับเรียบร้อยครับ โอ้โห สวยจัดเลยครับลูกนี้ครับ5-2ครับ ชิงครับ3คนครับโอ้โหกุลิตไขว้มาให้กับเบนเซม่าแล้วก็คืนให้กับเดอะบอยครับลูกนี้ สุดยอดจริงๆ หมดเวลาฮะไม่ไหวแล้วจานเอ้ย 5-2 ครับยังจะเล่นอยู่แล้วครับอาเซนซิโอ
ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวก็จบไปแล้วนะครับ ยังไง
โอ้โห
ท่านผู้ชมก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ อยากให้ผมรีวิวตัวไหนก็คอมเมนต์มาได้ครับ สวัสดีครับ